เช้านี้ที่โรงเรียนพิงครัตน์จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศดูแปลกตากว่าทุกวัน ดูเหมือนจะมีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะวันนี้เด็กดี V-Star ทั้งโรงเรียนได้ร่วมกันอธิษฐานจิตผ้าไตรกฐิน ที่จะนำไปทอดณวัดดวงดี อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star โรงเรียนพิงครัตน์ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ถ้าใครได้มาร่วมงานเมื่อปีที่แล้ว คงจะจำภาพเด็กน้อยวัย5ขวบแก้มป่องๆคนนี้ได้ เธอมีชื่อน่ารักน่ารักว่าน้องลูกแก้ว หรือเด็กหญิงจินดามณีศรีสว่างค่ะ ปีนี้เธอกลับมาอีกครั้งในฐานะประธานกฐินคนใหม่ของโรงเรียนพิงครัตน์ค่ะ ที่ได้เป็นประธานกฐินก็เพราะน้องลูกแก้วมีความสามารถและมีความตั้งใจจริง ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมา น้องลูกแก้วได้ฟิตซ้อมเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการฝึกออกเสียงด้วยการร้องเพลง Change the World และการฝึกอ่านหนังสือเพื่อให้สามารถอ่านออกเสียงได้อย่างชัดถ้อยชัดคำค่ะ เมื่อผ้าไตรพร้อม ประธานกฐินพร้อม และเด็กดี V-Star ทุกคนพร้อม ตอนนี้ได้เวลาออกทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวบุญใหญ่กันแล้วล่ะค่ะ
พวกเราคือเด็กดี V-Star จากโรงเรียนพิงครัตน์ค่ะ พวกเราเด็กดี V-Star จากโรงเรียนพิงครัตน์ค่ะร่วมทำบุญทอดกฐินที่วัดดวงดีค่ะ
ขอกราบอนุ โมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ
หลังจากมุ่งมั่นทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ วันทอดกฐินที่ทุกคนเฝ้ารอคอยก็มาถึงค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี สาธุชนวัดดวงดีมากันเยอะมากๆ เป็นภาพที่น่าชื่นชมและอนุโมทนาบุญยิ่งนัก
อิมังมะยัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวาจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พ่อแม่เด็กๆนะคะพากันมาอย่างเงี้ยดีดีดีจ้ะ <laughs> น่ารักปลื้มใจจริงๆอยากให้คุณครูพาเด็กๆมาทอดกฐินอย่างนี้ทุกปี จะเป็นผลดีกับคนที่นี่ด้วยแล้วก็ผลดีกับเด็กที่มาทอดกฐินเริ่มต้นตั้งแต่เด็กเนี่ยมันหายากมาทำตัวอย่างอย่างเงี้ยก็ดีมากเลยค่ะ
บรรพบุรุษของเราเนี่ย ได้รักษาวัฒนธรรมรักษาเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งให้กับลูกๆหลานมาโดยตลอดก็คือพระพุทธศาสนาถ้าเราจะประกาศตัวเองว่าเราเป็นคนไทยมันไม่ใช่แค่ธงชาติมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์อย่างอื่นแต่เพราะเรามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติการสืบทอดนี้ไม่สืบทอดต่อไปที่รุ่นลูกรุ่นหลานเยาวชนที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ย ถามว่าศาสนาพุทธของเราจะอยู่รอดได้หรือเปล่าจริงๆสิ่งเดียวสำคัญที่สุดที่ช่วยทำให้ประเทศไทยของเรารอดพ้นวิกฤตทุกอย่างได้คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้คงอยู่แล้วก็ให้เจริญงอกงามอยู่ในประเทศไทยของเราได้อย่างมั่นคงซึ่งถามว่า คนที่จะสืบทอดคือใครก็คือเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานี่เองนะครับ
ในการจัดงานกฐินครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ได้เรียนรู้คุณธรรมหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกก็คือต้องเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีม เพราะว่าพวกเราก็มีการจัดเดินขบวนการบอกบุญ และอย่างที่สองพวกเราก็ต้องฝึกความอดทนค่ะ เพราะว่าถ้าพวกเราไม่มีความอดทน งานก็จะออกมาไม่ดี อย่างที่สามก็คงเป็นเรื่องมารยาทในการ ร่วมพิธีค่ะ
ตอนที่หนูกล่าวถวายกฐินนะคะ หนูเห็นองค์พระในตัวชัดมากๆเลยค่ะ และก็รู้สึกอิ่มบุญด้วยค่ะ หนูเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ
แม้จะยังเป็นเด็ก แต่ตัวเล็กๆก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็เพราะเด็กๆเหล่านี้ไม่ได้ทำดีเพียงลำพัง แต่มีกำลังใจและแรงสนับสนุนอย่างเต็มเปี่ยมจากผู้ใหญ่ใจดี ทั้งบ้าน วัด โรงเรียนและชุมชน วันนี้เด็กดีV-Starโรงเรียนพิงครัตน์จึงพร้อมเสมอที่จะมุ่งมั่นทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นค่ะ